สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง MC ONE KILL Channel เหมือนเดิมนะครับผม ถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะไม่ได้มาทำบล็อกนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาสอนนะผม เรื่องสเต็ปครับผม ถ้าคุณเป็นสายย่อครับผม คุณจะถูกใจสิ่งนี้เลยถามว่าปกติมันจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอทำไมมันอยู่ตรงนี้ผม เพราะว่ามันจะสลับตำแหน่งกันนะครับผมกับปุ่ม ปุ่มในส่วนของปุ่ม ไอซ์วอล เนาะ ซึ่งก็ทำบั๊กที่ผมเคยสอนนะครับผม นั่นคือการนอนนะครับผม แล้วทีนี้ก็ การทำการ พันเข็มเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วทีนี้ก็ รอมันดีดออกนะครับผมตอนเวลาเน็ตมาเนาะโอเคพอเน็ตมาแล้วเนี่ยจะให้ดูสเต็ปของผมนะครับผม อ่า ซึ่งก็ เนี่ยครับผม เห็นตรงนั้นไหมครับผม เห็นไหมครับผม ตรงนี้ครับผม ซึ่งถามว่าผมไว้ตรงนั้นทำไมครับผม เพราะว่ามันจะได้แบบง่ายๆครับผม แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันอันยังอันเล็กไปอยู่นะครับผม ผมจะต้องกระเถิบมานิดนึงนะครับผม คือผมปรับปุ่มใหม่หมดเลยไง ผมก็เลยยังไม่ค่อยชินนะครับผม โอเค มา โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้ทำแล้วนะครับผม ซึ่งมันก็จะอยู่แบบถาวรเลยนะครับผม ซึ่งก็โอเคนะผมเป็นบั๊กเนาะ แบบผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นแบบไม่ค่อยจะหนึ่งหนึ่งบ่อยนะครับผม แต่ผมอยากฝึกหนึ่งหนึ่งเอาไว้นะครับผมเผื่อ ว่ามีคนมาท้าผมสู้นะครับผม ซึ่งถ้าผมไม่มีตรงนี้นะผมผมก็ ไม่เป็นไรนะครับผม คือแบบว่ามันก็เนาะ ก็ผมเป็นคนที่ชอบวางไอ้วอลหลายชั้นมากๆเลยนะครับผม โอเคนะ ตอนนี้ว่าผมจะหมดแล้วเนี่ย แบบ ตอนเวลาที่ผมวิ่งมาเปิดตัวผมก็จะทำเงี้ย ผมแบบ โอเคนะครับผม โอเคมาเวลาจึงหยุดครับผม ซึ่งก็ถ้าปกติผม ผมจะกดวางย่อตรงนี้นะ ผมจะไม่ทำนะผม ผมจะทำแบบนี้ครับผม บางคนก็บอกว่าให้ผมนะผม ฝึกไปเรื่อยๆครับผมแบบว่า ให้มันแบบ ให้ให้ไอวอลมันพิ้วก่อนนะครับผม แล้วค่อยไปแบบฝึกงัดหัวเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย งั้นเราฝึกไอซ์วอลก่อนละกันครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็เพิ่งเริ่มฝึกนะครับผม เมื่อเมื่อวานเองนะครับผม ผมเริ่มฝึกครับผม ซึ่งก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับผม ถ้าใครเป็นสายย่อนะผม ผมแนะนำครับผมให้เล่นแบบนี้เลยนะครับผม อ่านี่เดี๋ยวผมให้ดูนะผม ก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยผม จะให้ในส่วนของระเบิดนะผมไม่อยู่ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าตรงปุ่มย่อให้มันขึ้นสูงหน่อยครับผมเพราะว่าตอนเวลาเรายิงครับผมยิงขึ้นปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กดอย่างนี้ผม ซึ่งถ้าหากเราเป็นสายย่อปกติเนี่ยก็จะแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นตรงนี้ผมซึ่งมันก็จะทำให้ผมมันครับผมเล่นยากขึ้นเนาะ แต่แลกมากับการที่ ยิงให้วางง่ายขึ้นครับผม ซึ่งก็มันต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ เอะ ซึ่งถ้าหากว่าเรากดวางให้วางไม่ติดทำยังไง แบบเนี้ยผมแบบเห็นปะ คือมันล็อกเกินไปครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ให้เรานะผม ปรับการมองรอบผมให้สุดเลยนะครับผม ซึ่งก็แล้วก็ให้เอาตรง scope sniper ครับผมให้เต็มร้อยเลยนะผมมันก็จะหมุนเร็วขึ้นเนาะ อ่ะจากจากปกติครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว ก็จะหมุนประมาณนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น scope เอ ดับเบิลยู เพิ่มหนึ่งร้อยผม ก็จะเร็วขึ้นนิดนึงนะผม ก็ไม่ได้เยอะผมแต่นิดนึงเนาะ แบบว่าสำหรับคนที่แบบ <coughs> แบบว่ายังไงอะ ชอบเล่นอย่างนี้ครับผม ว่าผมเป็นคนที่ตั้งไอ้วอลช้ามากๆเลยนะครับผม ถ้าหากฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยคงจะได้ครับผม โอเคผมจะฝึกแบบนี้ไปเวลาหนึ่งเดือนครับผมแล้วผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เนาะ โอเค แบบมีพี่คนหนึ่งครับผม แบบเขาวางไอ้วอลแบบเขายิง โดดยิงวางไอ้วอลเฉยเลยผมผมไม่รู้ว่า ทำได้ไงเนาะคนคนสังเกตไหมครับผม ตอนเวลาอยู่อยู่ข้างบนนะผมเจ้าว่ากดวางไอ้วอลไม่ได้เนาะ ผมก็เคยเป็นแบบกระโดดยิงแล้ววางไอ้วอลวางไม่ติดผมก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ให้มีประสบการณ์นะผมให้กดกระโดด แบบให้เราผม แบบกระโดดนะผมให้มันตัดสินไปเลยนะผม แต่ถ้าหากว่าอยากเล่นปกติผมแบบว่า ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับผม ไม่ต้องกระโดดนะครับผม โอเคตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วนะครับผมว่ามันสูงไปผมก็ให้เรานะผมกดวางตามตามความถนัดของเรานะผม โอเค โอเคได้แล้วผม ซึ่งก็ถ้าหากติดขัดเรื่องมุมมองเนี่ยผม ผมให้ทุกคนนะผม เล่น แบบปรับ ดี พี ไอ สูงๆหน่อยครับผม แบบให้มันลื่นๆครับผม แบบ โอเคผมเดี๋ยวผมไป เอ้ยแต่ผมไม่ปรับ ดี พี ไอ ก่อนดีกว่าผม ว่าตอนนี้เนาะ ผมผมอยากเล่นแบบปกติมากกว่านะครับผม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเวลาฝึกแป๊บหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมมาเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้มาอีกวันหนึ่งแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะเป็นวันที่สองแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ได้สังเกตแล้วนะว่าทำไมผมถึงมัดหัวไม่ติดครับผมเพราะว่าผมมาเล็งตรงจุดผิดเนาะผมเล็งตรงเอว แต่ปกติเนี่ยต้องเล็งตรงหน้าอกครับผม ทางเล็งตรงเอวนะผมสามารถกระโดดช่วยได้นะผม เห็นไหมครับผมแต่หากเล็งตรงตัวแล้วเนี่ยสามารถหัวได้เลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมผมมาฝึกยิงนั่งตั้งไอวอลเนาะ ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับผมโอเคผมมาดูโป๊แบบ ประสบการณ์อย่างที่สองผมซึ่งก็ยังมีติดคงติดขัดบ้างนะผม พี พี ไอ ผมก็ยังไม่ได้ปรับเนาะโอเค เดี๋ยววันนี้มาสอนทำบั๊กบั๊กหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทำไปแล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เช็ด เดี๋ยวงั้นผมขอ ให้มันได้บอลหมดก่อนนะผม โอเค เดี๋ยวลองใหม่ผมปึ๊บเรียบร้อย ซึ่ง ผมไม่แบบวันนี้ผมจะมาสอนนั่งผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยก็คงจะไม่ต้องทำบั๊กหรอก โอเคมา ถ้าหากคุณยิงตรงเท้าผมก็ให้เราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมเพราะว่าการยิงตรงเท้าผมเลย จะไม่สามารถติดหัวได้นะครับผม ต่อให้ติดหัวได้ผมก็ต้องเป็นเป้าขาวเนาะอ่ะถ้าหากเล็งตรงเท้าผม ถ้าจะให้ติดหัวผมก็ต้องเป็นเป้าขาวเนาะ แต่ของผมมันเร็วเกินไปครับผม นั้นแล้วผมส่วนใหญ่ผมก็จะเล็งตรงประมาณตัวผม ถามว่าทำไมผมไม่ติดหัวเลยเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบลากหัวผม ต่อให้ผมลากหัวจริงๆครับผมยังไงผมก็ลากแบบไม่ค่อยติดอยู่แล้วครับผม เพราะฉะนั้นนะผมก็เลยมาฝึกเล่นเฉยๆครับผม เผื่อผมได้หนึ่งหนึ่ง พี วี พี คนอื่นนะครับผมแบบคนโหดๆผมก็ได้มีทักษะเก็บไว้นะครับผม หมายแบบว่าจำลองสถานการณ์คือแบบเฮ้ยมีคนมาหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าระยะประชิดผม หรือว่าระยะจูบแล้วผมผมก็ยังใช้กระโดดนะผม เพื่อให้มันโดนหัวนี่ง่ายขึ้นนะครับผม แต่ผมไม่ค่อยชอบนะทำระยะประชิดครับผม ซึ่งก็ถ้าเป็นระยะเผาขนเนี่ยผมยิ่งหนักเลยนะครับผม โอเคซึ่งสำหรับคลิปนี้ผม ผมก็คงจะไม่ได้ทำอะไรให้คุณผู้ชมดูสักเท่าไหร่หรอกเนาะสำหรับการฝึกของผมผมซึ่งผมก็บอกไปแล้วเนาะให้ฝึกตามความชอบของตัวเองนะผมบางคนเอาปุ่มนั่งไว้ตรงนี้ก็ได้ผมหรือว่าจะเอาปุ่มไอวอลไว้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แบบตามผมผมแต่ผมถนัดแบบนี้มากกว่าเนาะ ผมไม่ได้เล่นสามนิ้วนะผมผมเล่นสองนิ้วนะผม แต่ว่าถ้าหากว่าเป็น เอ ดับเบิลยู หรือว่าพวกคาอะไรพวกนี้ผม ผมก็เล่นค่อนข้างที่จะชำนาญอยู่นะครับผม โอเคอ่ะผมเล่นให้ดูนะผม โอเคเนาะ ผมสับได้ครับผม แต่ว่าถ้าหากว่าโดนตัวมันจะสับยากนิดนึงครับผม เดี๋ยวนะ ผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีเป้าช่วยพิเศษครับผม นะผมเป็นเป้าช่วยพิเศษเนาะ นะผมเหมือนในคอมไปเลยผมแบบ สับโคตรเร็วอะ เฮ้ยทำไมกระสุนหมดไวจัง มันจะค่อยๆแบบค่อยๆเหลา มันต้องค่อยๆสูงเรื่อยๆนะ คือถามว่าผมไม่ได้สามนิ้วแล้วทำไมมันแบบสับไวจังครับพี่ อันนี้ผมมีเคล็ดลับนะครับผม นั่นก็คือการใช้นิ้วโป้งนั้นเลยนะผม นิ้วโป้งคุณต้องไวพอครับผม ถ้าหากคุณไปเป็นนักแข่งครับผม นิ้วโป้งคุณไม่ไวพอ รับรองครับผมพลาดแน่นอนครับผมสำหรับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผม ถ้านิ้วโป้งคุณไม่ไวพอเนาะ แบบถ้าหากเป็นสายคลื่นแบบก็จะยิงแบบนี้ใช่ปะ แบบ จะยิงยังไงอะ แบบว่าจะยิงแบบ ว่า ยิงเร็วๆใช่ไหมครับผม แต่ผมไม่อย่างนั้นนะผม ผมเล่นชิวๆเนาะ ก็จะค่อยๆลากเรื่อยๆผม ฝึกไปเรื่อยๆเนาะ เห็นไหม โอเคนะผม ก็ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ก็อย่า ให้กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม ซึ่งบางทีก็ คนดูแบบเยอะบ้างไม่น้อยบ้างครับผม ผมอยากรู้จริงๆเลยผมว่าพวกเขาปั่นกระแสกันยังไงเนาะ ให้แบบยอดวิวถึงพันเลยครับผม หรือว่าเขาเป็นคนดังมาแล้ว หรือว่าช่องเขานั้นนานไปแล้วครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมา เขาบอกให้เล็งตรงตัวนะผม แล้วใช้ท่านี้ผม ท่าแจกฟรี จี เอ็ม เนาะ มันก็ไม่ติดครับผม แต่ว่าเขาบอกต้อง ใช้ ยาหรือว่า ด้วยผม โอเคนะ เดี๋ยวผมขอลองทำดูครับผม โอเค แค่นี้ด้วยใช่ไหม โอเค แต่ว่ามือคุณต้องไวนะครับผม มาต้องเล็งดีๆครับผม เฮ้ย เชดูได้จริงเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอทำลายวอลทิ้งก่อน ได้จริงเหรอ เออ สามารถไปใช้ได้นะครับผม ผมก็นึกว่ามันจะไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าแล้วเนาะ โอเค ซึ่งก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ถ้าหากว่าคลิปนี้ผมถึงยอดวิวหนึ่ง หนึ่งร้อย เอายอดวิวผม ผมจะทำการลงคลิป คลิปอันนี้เลยครับผม เออเขาเรียกคลิปอะไรนะ อ่า ผมจะลงเว็บด้วยนะครับผม นั่นก็คือเป็นเว็บเนาะ หากผู้ติดตามผมถึงสิบคนนะผม ผมจะทำการใส่เว็บเข้าไปให้ทุกคนได้มาสุ่มกันด้วยนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ เอ้ย ผมไม่สปอยดีกว่า โอเค ก็เป็นสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ